นึกถึงช่วงเวลาที่โลกโซเชียลมีเดียพลิกผันไปด้วยปรากฏการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นตระหนกและรอติดตาม นั่นคือ เทศกาลเจนนี่ ที่นักร้องสาวชื่อดังเจนนี่จากวงแบล็คพิงค์สร้างขึ้นได้อย่างไร มาดูกันว่ามันกลายเป็นกระแสที่พลิกโฉมการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ได้แบบนี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังมัน มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจการขายสินค้าในยุคดิจิทัลนี้ไปเลยทีเดียว นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้วิเคราะห์ความสำเร็จของเทศกาลเจนนี่ อย่างละเอียดพวกเขาพบว่าเจนนี่ใช้กลยุทธ์การตลาดที่เรียกว่า Shoppertainment ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการขายสินค้ากับความบันเทิงเข้าด้วยกันเพื่อดึงดูดผู้บริโภคชาวไทยที่ชื่นชอบการมีส่วนร่วมและสนุกสนานในขณะซื้อของเจนนี่ไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่เธอสร้างประสบการณ์ที่เหมือนงานเทศกาลทำให้การซื้อของกลายเป็นเรื่องบันเทิงที่ทุกคนอยากเข้าร่วม แต่มาที่จุดที่หลายคนอาจจะพลาดไปเจนนี่ใช้พลังของการร่วมมือกับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเพื่อขยายฐานผู้ชมให้กว้างขึ้นอย่างรวดเร็วยกตัวอย่างเช่นการ collab กับอั้มพัชราภา กระแตอาร์สยาม หรือหนุ่มกรรชัยทำให้แฟนคลับของแต่ละคนมารวมตัวกันในที่เดียว ส่งผลให้อัลกอริทึมของ TikTok ยิ่งพาไลฟ์ของเธอไปถึงผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆนี้คือการใช้เครือข่ายดารา เพื่อสร้างแรงส่งที่ทวีคูณขึ้นมา นอกจากนั้นเจนนี่ยังสร้างสภาวะ FOMO หรือกลัวตกกระแส ให้ลูกค้าโดยการจำกัดเวลาไลฟ์และเสนอราคาสินค้าที่ดีที่สุด บางครั้งถูกกว่าที่ขายในร้านค้าอื่นๆ ด้วยซ้ำผู้บริโภครู้สึกว่าต้องซื้อตอนนี้ เพราะโอกาสแบบนี้มีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เช่น สิบ นาทีต่อแบรนด์เท่านั้นมันเหมือนกับการแข่งขันที่ทุกคนไม่อยากแพ้ใคร และนี่คือส่วนที่น่าติดตามมาก เจนนี่ได้ต่อยอดจากกระแสออนไลน์ไปสู่อีเวนต์ออฟไลน์ที่เรียกว่า Festival Live Market by You Jane จัดในหลายจังหวัดทั่วไทยตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป โดยเปิดให้ผู้ขายเช่าบูธสินค้าราคา หนึ่ง ล้านบาทต่อบูธ ร่วมกับบูธของดารากว่า ห้าสิบ บูธนี่แสดงให้เห็นว่าการขยายช่องทางการขายจากดิจิทัลสู่ออฟไลน์สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกมาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพพรเรืองวานิชจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้ว่าพฤติกรรมการบริโภคของชาวไทยแตกต่างจากชาวตะวันตกมากคนไทยชอบความสนุกสนานและการมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับผู้ขายมิใช่แค่ซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซอย่าง Amazon หรือ eBay ที่ไม่มีส่วนร่วมกับคนขายโดยตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่ Shoppertainment ของเจนนี่เหมาะกับคนไทยมาก สำหรับ SME หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากเรียนรู้จากเจนนี่ประการแรกคือการ collab กับแบรนด์อื่นๆ เพื่อขยายฐานลูกค้ายกตัวอย่างเช่นแบรนด์รองเท้าชื่อดังอย่างกูชีที่ collab กับ Adidas เพื่อดึงลูกค้าของกันและกันมาใช้สินค้าสิ่งนี้ช่วยให้ฐานลูกค้าขยายขึ้นทันที ประการต่อมาคือการตั้งราคาที่คุ้มค่าสุดเพื่อสร้างความรู้สึกว่าต้องซื้อตอนนี้และใช้เวลาจำกัดเพื่อกระตุ้น FOMO เจนนี่ยังฉลาดในการสลับการนำเสนอสินค้าและดารา เพื่อเก็บผู้ชมให้อยู่ต่ออย่างต่อเนื่อง บอกผู้ชมว่าดาราที่รอคอยอยู่ถัดไปทำให้ไลฟ์น่าสนใจไม่หลุดมือ เจนนี่เปรียบได้กับผู้ขายค้าปลีกที่จัดสินค้าให้หลากหลายไม่ให้หนักไปทางเดียวทำให้ผู้บริโภคซื้อหลายอย่างในครั้งเดียวกลยุทธ์นี้ช่วยให้รายได้จากไลฟ์แต่ละครั้งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามเจนนี่ตั้งเป้าหมายขายได้ หนึ่งพัน ล้านบาทภายในเดือนนี้ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพพรมองว่ามีโอกาสสูง เพราะยังมีดาราและอินฟลูอีกมากที่สนใจเข้าร่วม แต่การตั้งเป้าหมาย หนึ่งหมื่น ล้านบาทใน หนึ่ง ปี และรักษากระแสนี้ไปอีก สามถึงห้า ปี ถ้าใช้กลยุทธ์เดิมอาจเป็นความท้าทายนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง จริง ๆ แล้วเจนนี่จะขยายได้ไหม โดยไม่เปลี่ยนวิธี หรือเธอต้องปรับอะไรใหม่เพื่อรักษาความฮอต แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนโต้แย้ง บางคนอาจมองว่า Shoppertainment แบบนี้เป็นการใช้ดารา เพื่อโฆษณาชวนเชื่อแบบเกินจริงสร้างความกดดันให้ผู้บริโภคซื้อ โดยไม่คิดเยอะๆ หรือแม้แต่เป็นการเอาเปรียบความนิยมของดารา เพื่อขายสินค้าที่อาจไม่จำเป็นจริง ๆ คุณคิดอย่างไร มันเป็นการตลาดที่ฉลาด หรือเป็นการสร้างความต้องการเทียม มาแบ่งปันความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกลยุทธ์ของเจนนี่ และอะไรคือบทเรียนที่ SME สามารถนำไปใช้ได้จริง